เมื่ออารยธรรมของมนุษย์ อีก สามสิบ ปีข้างหน้า เป็นไปได้หรือไม่ อารยธรรมของมนุษย์ เรากำลังถึงคราวสูญสลายไป แถมมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายใน สามสิบ ปีข้างหน้าเท่านั้น หลายคนอาจจินตนาการ ถึงจุดจบของมนุษยชาติ ในอีกหลายร้อยปีข้างหน้า แต่ไต้ฝุ่นฮากิบีต ไฟป่าที่เผาอเมซอน ทวีปแอฟริกา และออสเตรเลียเมื่อไม่นานมานี้ หรือกระทั่งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทุกอย่างล้วนทำให้ประเด็นเรื่องการสูญพันธุ์ครั้งที่หก ถูกพูดถึงมากขึ้น พอๆกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าอารยธรรม ของโลกเราที่มนุษย์ทุกคน เคยรู้จักไปอย่างสิ้นเชิง แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันสุดท้ายของเรารออีกไม่เกิน สามสิบ ปีข้างหน้านี้ ขอสันนิษฐานนี้เป็นเรื่องตลก ที่ดูจะขำไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เมื่อมีรายงานทางวิทยาศาสตร์ชุดใหม่ ออกมาระบุว่า จากวิกฤตสภาพภูมิอากาศ ที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ จะนำไปสู่จุดสิ้นสุด สิ้นสูญของอารยธรรม ของคนเกิน สามสิบ ปีนับจากนี้ รายงานฉบับดังกล่าว ตีพิมพ์โดยศูนย์พัฒนาแห่งชาติ เพื่อการฟื้นฟูสภาพภูมิอากาศออสเตรเลีย ได้พยากรณ์ในสถานการณ์จากปัจจัยแวดล้อม และเงื่อนไขของการเกินขีดจำกัด ที่มนุษย์จะอยู่รอด ซึ่งพวกเขาพบว่า สถานการณ์ดังกล่าว จะขยายวงกว้างไปทั่วโลกภายในปี สองพันห้าสิบ จากการวิเคราะห์ดังกล่าว นี่ถือเป็นสถานการณ์พิเศษอย่างแท้จริง ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ด้วยลักษณะของอุณหภูมิที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง และปริมาณประชากรโลกเกือบ แปดพัน ล้านคน สัญญาณเตือนเหล่านี้ต่างบ่งชี้ว่า มนุษย์เราควรทำอะไรสักอย่าง เพื่อหลีกเลี่ยงวิกฤตการณ์ที่จะเกิดขึ้น ไม่อย่างนั้นการติดตามแก้ปัญหา อาจเป็นความผิดพลาดยิ่งกว่า สถานการณ์ สองพันห้าสิบ ที่ถูกนำเสนอนั้น มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เราเผชิญกับการล่มสลาย ของอารยธรรม อย่างไม่อาจแก้ไขได้ เป็นผลสืบเนื่องมาจากปัจจัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นดังต่อไปนี้ คริสตศักราช สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ รัฐบาลโลกล้มเหลว ในข้อตกลงปารีส ซึ่งไม่เพียงจะรักษาอุณหภูมิโลกไม่ให้สูงขึ้น หรือการรักษาอุณหภูมิไม่ให้เกิน สาม องศาเซลเซียส จากการศึกษาก่อนหน้านี้ ระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มีมากถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ส่วนต่อล้านหน่วย ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตลอด ยี่สิบ ล้านปีที่ผ่านมา ผลก็คือ โลกร้อน จะร้อนขึ้นอีกอย่างน้อย หนึ่งจุดหก องศาเซลเซียส คริสตศักราช สองพันสามสิบ ถึง สองพันห้าสิบ โลกจะปล่อยคาร์บอนสูงสุด ในปี สองพันสามสิบ แล้วจากนั้นจึงค่อยๆลดลง ซึ่งวัฏจักรการใช้คาร์บอน และเชื้อเพลิงฟอสซิล อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาที่ผ่านมา ทำให้อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกกว่า สาม องศาเซลเซียส ภายในปี สองพันห้าสิบ คริสตศักราช สองพันห้าสิบ ภายในปี สองพันห้าสิบ เราจะเห็นว่า โลกไปถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ แผ่นน้ำแข็งในกรีนแลนด์ และแอนตาร์กติกตะวันตก จะอุ่นขึ้นอีก สอง องศาเซลเซียส สถานการณ์อุณหภูมิของโลกจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง องศาเซลเซียส แม้ว่าเราจะหยุดกิจกรรมทุกอย่างทันที ก็คงสายไปเสียแล้ว เมื่อมาถึงจุดนี้ จะส่งผลกระทบต่อมนุษย์ ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบห้าของประชากรโลก และมากกว่า ยี่สิบ วันต่อปี เราจะเผชิญกับสภาพอากาศ ที่ร้อนรุนแรงเกินกว่าที่มนุษย์จะอยู่รอดได้ ทวีปอเมริกาเหนือ จะประสบกับสภาพอากาศผันผวนรุน รวมถึงไฟป่า ภัยแล้ง และคลื่นความร้อน มรสุมในประเทศจีน แม่น้ำใหญ่ของเอเชียแทบจะแห้งแล้งทั้งทวีป และปริมาณน้ำฝน ในอเมริกากลางลดลงครึ่งหนึ่ง สภาพความร้อนที่อันตรายถึงชีวิต ทางแอฟริกาตะวันตก ยังคงมีอยู่เป็นเวลามากกว่า หนึ่งร้อย วันต่อปี และประเทศที่ยากจน จะยิ่งได้รับผลกระทบรุนแรง จากสภาพแวดล้อมดังกล่าว การผลิตอาหารไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงประชากรโลก ส่งผลทำให้มีผู้พลัดถิ่นมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน สิ่งที่จะมาเป็นอีกส่วนผสมของความท้าทายของโลกก็คือ โรคระบาดที่จะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ความขัดแย้งเรื่องทรัพยากร และอาหารอาจนำไปสู่สงครามในที่สุด ซึ่งในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งรายงานระบุว่า อยู่นอกเหนือความสามารถในการสร้างแบบจำลองนั้น มีโอกาสสูงของอารยธรรมมนุษย์จะมาถึงจุดจบ ด้วยความเป็นไปได้ที่น่าจะเกิดขึ้นกับคน และอารยธรรมของมนุษยชาติ ในอีกไม่ช้านี้ อาจส่งให้เราต้องเตรียมตัวทั้งในแง่ของแผนรับมือ และการเปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเสียใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แผนการระยะสั้นในการช่วยบรรเทา ความรุนแรงของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบอุตสาหกรรมที่ปลอดมลพิษ การลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง เพื่อปกป้องอารยธรรมของมนุษยชาติ หนทางเหล่านั้นมีความเป็นไปได้อยู่ โดยจากรายงานล่าสุด จะดีต่ออนาคตหากโลก สามารถจำกัดการเพิ่มอุณหภูมิไว้ที่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส แทนที่จะเป็น สอง องศาเซลเซียส อย่างในข้อตกลงปารีส แน่นอนว่า มีอีกหลายวิธีที่เราสามารถป้องกันอนาคตได้ เพียงแค่ต้องเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้